วิธีใช้คาถาเงินล้านให้ได้ผล สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เคยได้ตอบปัญหากับญาติโยม ที่เดินทางไปทำบุญและมีข้อสงสัย เกี่ยวกับคาถาเงินล้านบทนี้ว่า ก่อนอื่นเลย ผู้ที่อยากจะนำคาถาเงินล้านบทนี้ไปใช้ ต้องปฏิบัติด้วยความจริงใจ และเคารพต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ก่อนเริ่มสวดให้ตั้งจิตนิ่งๆ นึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับให้คิดว่า คาถาทั้งหมดนี้จงปรากฏในจิตของเรา แล้วจึงสวดพระคาถา ซึ่งในบทแรกคือ พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ เป็นบทที่จะช่วยปัดเป่าอุปสรรค ที่จะทำให้การเงินมีปัญหาออกไป บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม เป็นคาถาเงินแสน บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระ บทที่สี่ มิเตพาหุหติ อันนี้เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม อันนี้เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติฉามิ บทนี้จะช่วยให้เราได้เงินไวขึ้น หลวงพ่อบอกเอาไว้ว่าเป็นบทเร่งรัด จะเห็นว่าในตอนแรกนั้น ในบทสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้ ไม่มีคาถาว่า นาสังสิโม คาถาส่วนนี้หลวงพ่อท่านให้เพิ่มเข้าไปในภายหลัง คาถาบทที่ว่า เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ ก็เช่นกันค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะนำให้เติมเข้าไป เพราะมีผู้นำไปใช้แล้วได้ผลกันมาก สำหรับวิธีสวดนั้น หลวงพ่อบอกเสมอว่า ให้เริ่มสวดนะโมตัสสะก่อนสามจบ แล้วตามด้วยคาถาเงินล้านนี้เก้าจบ จริงๆแล้วจะสวดตอนไหนก็ได้ ตอนเช้า ตื่นนอนใหม่ๆ หรือก่อนนอนก็ได้ สวดจนหลับไปได้เลย แต่ระหว่างวันอย่าลืมภาวนาคาถาเงินล้านนี้ตอนว่างๆด้วยนะ นั่งเล่นๆ หรือทำงานเสร็จภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆตลอดทั้งวัน ที่สำคัญหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านย้ำเสมอนะคะว่า อย่าใช้ความโลภในการสวดพระคาถาเงินล้านบทนี้ เพราะจะไม่ได้ผล และอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วย สำหรับคนที่อยากใช้คาถาให้ได้ผลมากๆ ก็ให้ภาวนาระหว่างวันทุกครั้งที่ว่าง หรือนึกไปจนจิตกลายเป็นญาณ แบบนี้การเงินจะคล่องตัวดีมากๆค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา รือรือ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเอาไว้แจ้งเตือนให้กับช่องมงคลศาสตร์ด้วยนะคะ